สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่เหมือนจันทร์นะคะ ไร่เหมือนจันทร์เนี่ยอยู่ติดกันกับถนนเลียบคลองทวีวัฒนาเลยค่ะ ทางที่เราจะไปสนามหลวง2นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาหาอะไรกินกันที่นี่ จะมาถ่ายรูปสวยๆกันที่นี่เช่นกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าบรรยากาศข้างในนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรให้เราถ่ายรูปสวยๆงามๆบ้าง และมีอะไรให้เรากินกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปตามกันได้เลยนะคะ กับที่นี่ค่ะ ไร่เหมือนจันทร์ และตอนนี้เราก็จะมาดูเมนูอาหารกันนะคะ ว่าในร้านนี้เนี่ยมีอะไรให้เรากินบ้าง เย้คาปูของเรามาแล้ว น้ำเรามาแล้ว ขอบคุณค่ะ อันนี้คือของเปีย อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มก่อน งั้นเดี๋ยวเปียขอชิมน้ำก่อนเลยละกัน จะชิมแล้วนะ เฮ้ย อร่อยจริงว่ะ อร่อย อร่อย ทุกคนมาร้านนี้แนะนำชาไทยค่ะ ชาไทยอร่อย อีกแก้วหนึ่งที่สั่งมา อันนี้จะเป็นคาปูเย็น คนก่อน คนก่อน อันนี้ก็อร่อยเข้มข้น แล้วก็อาหารที่เมื่อกี้ที่เราดูเมนูแล้วเราสั่งไปนะ ก็จะมีหมึกผัดไข่เค็ม แล้วก็ต้มยำโป๊แตก 2 เมนูนะคะ แล้วก็ข้าวเปล่าค่ะ ราคาที่นี่ก็ไม่ได้โหดมากนะ พอรับได้ พอๆกันกับคาเฟ่ทั่วๆไปแหละ อย่างต้มยำโป๊แตกของเราใช่ไหม เราก็เป็นสั่งเป็นราคานี้ก็คือ 200 บาท แล้วก็หมึกผัดไข่เค็ม 150 บาทค่ะ ส่วนแก้วนี้ที่เราสั่งนี้ก็คือ 75 บาท 70 บาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนแก้วนี้นะ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องของเมนูที่นี่แปลว่าจะเป็นแนวพวกแบบฝรั่งค่อนข้างเยอะเหมือนกัน จะเป็นแนวพวกอิตาเลียนอะไรพวกเนี้ยนะ แล้วก็ถ้าจะเป็นพวกอาหาร ถ้าจะเป็น signature ของที่นี่ก็จะเป็นพวก butternut ซึ่งจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของ butternut แล้วก็เมลอน เพราะอะไรรู้ปะ อีกอย่างหนึ่งก็คือผักที่มันปลอดสารพิษผักออร์แกนิกอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าเขาอะปลูกเอง มันก็เลยเป็นตัวชูโรงให้กับไร่เหมือนจันทร์ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือ บรรยากาศชั้นข้างบนนั่นเอง ที่นี่เนี่ยจะมีทั้งหมด2ชั้นนะคะ จะมีชั้นที่เป็นห้องแอร์นะ ก็คือชั้นล่าง แล้วก็เดินขึ้นไปนี้ก็เป็นบันไดขึ้นไปทางข้างบน ก็จะมีที่นั่งเอาไว้รองรับลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ บางคนมาแล้ว เอ้ย ข้างล่างเต็ม เดินขึ้นข้างบนดีกว่า ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอข้าวสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ ไม่ต้องเอาพลาสติกออกเลยเหรอ
ไม่ต้องค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ไงก็คือต้มยำโป๊แตกของเรา เฮ้ย จะแบบว่าอยู่ในห้องแอร์นะจ๊ะตอนนี้ แต่ว่ามาในแนวแบบ ฟุบฟับฟุบฟับมากเลยอะ โอเค เดี๋ยวเปจะให้ดู ร้อนนะเนี่ย นี่จ้า ต้มยำโป๊แตก มีอะไรบ้างนี่ กุ้งค่ะ มีกุ้ง โป๊แตกจะขาดหอยได้อย่างไร อุ้ยควันร้อนเลยอ่ะ ควันขึ้นเลยอ่ะ แล้วก็มานี่เลยมานี่เลย อุ้ยน่ากินอ่ะ หมึกผัดไข่เค็ม แต่หมึกที่นี่เหมือนจะเป็น อุ๊ย โหคุณ ทุกคน ไข่เค็มมาเป็นชิ้นน่ะ ไม่ใช่วิญญาณไข่นะจ๊ะ แล้วก็จะให้ดูปลาหมึกค่ะ นี่จ้า ปลาหมึก เห็นผักอันนี้ไหม เนี่ย อันนี้คือผักที่เขาปลูกเองจากไร่ แล้วเขาก็เก็บมาให้เรากินกันแบบสดๆเลย ไม่ล้างเลย <laughs> บ้า ล้างสิ เดี๋ยวเรากินเสร็จเดี๋ยวเราพาไปดูแปลงผักที่เขาปลูกอันนี้กัน เดี๋ยวเราไปคิดค่าเสียหายกัน นี่ไงที่แกบอก นี่ นะ เป็นผักออร์แกนิกอะ อันนี้เป็นเนื้อของเขา แล้วก็เนี่ยผักออร์แกนิกที่เขาปลูกเอง เห็นปะ นี่เขาไปกินกับพวกสลัดได้เลยอะ สวยไหมทุกคน เห็นไหมบรรยากาศดีเปียบอกแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ให้เปียด้วยนะ ตอนนี้เปียจะมาเป็นนางแบบให้นะคะ ถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ตกดินเป็นไงล่ะ สวยไหม ที่นี่นะคะก็เป็นที่ที่มีบรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวสถานที่ก็กว้างขวางค่ะเหมาะกับการมาถ่ายรูปทานอาหารแบบชิลๆ hang out กันกับเพื่อนๆเพราะอะไรรู้ปะ ที่เนี่ยนะคะเปิดตั้งแต่ประมาณสายๆแล้วก็ปิดช่วงค่ำๆค่ะเพราะฉะนั้นใครเลิกงาน5 โมงเนี่ยมีเวลามา hang out ที่นี่กันได้มาถ่ายรูปสวยๆที่นี่ได้เลยค่ะ ตามไปดูฟาร์มเมลอนกันเลยค่ะทุกคน เข้ามาจ้า ตอนนี้เขากำลังทำเป็นต้นอ่อนอยู่เลยอะ ที่เราเห็นข้างในเมื่อกี้ในร้านน่ะที่เห็นเป็นลูกสีเหลืองๆนั่นแหละก็คือลูกเมลอนที่เขาปลูกกันในที่นี้นี่แหละค่ะอันนั้นก็คือเขาเก็บไปแล้วไงเก็บไว้สำหรับขายไว้ทำอาหารให้กับเรากินอันนี้เขาก็เลยปลูกใหม่เพาะใหม่ ให้เป็นสวนเมลอนไร่เมลอน และทุกคนก็สามารถที่จะทานอาหารเสร็จแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาที่ฟาร์มเมลอนแห่งนี้ได้นั่นเองนะคะแต่ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยก็ช่วยระมัดระวังอย่าไปเด็ดอย่าไปจับ ต้นไม้นะ มันจะช้ำมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำนั่นเองนะคะต้นไม้เนี่ยเขาก็จะได้เติบโตของเขาไปเรื่อยๆและเขาก็จะได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้นั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะทุกคนก็ยังมีฟาร์ม บัตเตอร์นัทด้วยค่ะเดี๋ยวเปียจะพาไปดูซึ่งมันจะอยู่ถัดไปจากฟาร์มเมลอนนี่แหละถัดไปจากฟาร์มเมลอนก็จะเป็นพวกผัก ปลอดสารพิษ นี่ทางเข้าไปชมบัตเตอร์นัทนั่นเองนะคะ พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเปียจะพาทุกคนเข้าไปชม ฟาร์มบัตเตอร์นัทกันค่ะว่าเฮ้ยบัตเตอร์นัทบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักว่ารูปร่างหน้าตาของมันเป็นยังไงสีของมันเป็นไงเอาไปกินอะไรได้บ้างอันนี้เปียก็เคยถามกันว่าเฮ้ยเอาไปทำอะไรกินอะบัตเตอร์นัท นะนี่มาดูเลยค่ะ มันคล้ายๆกันกับฟักทองชนิดหนึ่งนั่นเองทุกคนแล้วเปียก็ไปอ่านแล้วก็หาข้อมูลมาแล้วอะเขาบอกว่าเนื้อของมันเนี่ยเหมือนกับฟักทองที่เรากินกันทุกวันนี้แหละแต่ว่ามันจะมันๆกรอบๆราวๆนั่นแหละแต่เปียก็ไม่เคยกินเหมือนกันใครเคยกินแล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะคะใหญ่ใหญ่พอๆกันกับมือเปียเลยอะ ความยาวมัน ดูใบมันดิใบมันก็เหมือนฟักทองแล้วอะทุกคนแล้วยอดของมันอะก็เหมือนฟักทองไหมอะเห็นปะ เนี่ยยอดของมันเหมือนฟักทองมากเลยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับฟักทองเขาเอาไปทำอะไรรู้ปะเขาเอาไปทำซุปไปทำขนมก็มีนะบัตเตอร์นัทอะ เอาละค่ะและที่นี่ก็เป็นโรงเรือนสุดท้ายที่เปียจะพาทุกคนมาดูนั่นก็คือ แปลงผัก นั่นเอง และมาถึงในจุดนี้นะคะ เปียก็จะอธิบายชื่อผักให้ทุกคนได้รับรู้กันว่า ผักชนิดไหนเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้าง แต่ที่เปียรู้เนี่ยเปียรู้จักแค่3ชนิดเอง ก็คือถ้าเป็นสีแดงๆแบบเนี้ยเขาเรียกว่า Red Oak นี่ตัวนี้เรียกว่า Red Oak นะคะ นี่เลยจ้า มันก็จะมีรสชาติกรอบๆเหมือนกัน ส่วนอันนี้นะที่ทุกคนเห็นนะ ก็จะเรียกว่า Green Oak นั่นเอง นะคะ เราจะเรียกว่า Green Oak นะ เอาทำอะไรได้บ้าง ก็เอาไปกินกับผัก กินกับ เอาไปกินกับน้ำพริก กินกับสลัด กินกับยำ อะไรพวกนี้ เป็นผักที่แบบรสชาติก็จะกรอบๆหน่อย ไม่เหม็นเขียวนะ ไปบอกก่อนเลยนะ ส่วนอีกชนิดหนึ่ง อันนี้นะคะ ทุกคน เราเรียกมันว่า Green Cos ค่ะ ทุกคน Green Cos นะ Green Cos เนี่ยผักมันก็จะแบบ อันนี้ออกจะเหม็นเขียวนิดนึงสำหรับเปีย มันก็จะเป็นเหมือนแบบผักใบหนาๆ ถ้าให้เปียเดานะ อันนี้มันอ่ะจะคล้ายๆกันกับพวกผักกาดแก้ว เนี่ยทุกคนดูนี่เขาดิ เขาดูแบบสะอาด ดูแบบน่ากินมากเลยอ่ะ ถ้าไปแช่น้ำนะ โอ้โห จะกรอบจะสดมาก และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเราเรียกมันว่าผักคะน้าค่ะ ผักคะน้า อันนี้ก็ดูแบบปลอดสารพิษเห็นปะ จะเห็นได้ว่าน่ากินมาก และเปียจะให้ทุกคนมาดูก้านมัน ดูก้านมัน ก้านมาตรงนู้น มันดูน่ากินมากเลยอะทุกคน เนี่ย นี่ดูก้าน ดูก้าน มันอวบปะ เห็นไหม ก้านมันอวบมากเลยอะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้ง3โรงเรือนที่เปียพาทุกคนมาดูกันที่ไร่เหมือนจันทร์นั่นเอง เป็นอะไรที่เปียชอบมากๆเลยของที่นี่นะคะ และเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยจะ 5:30แล้วเนี่ย ได้เวลากลับบ้านแล้ว มันเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะลากันด้วยบรรยากาศและภาพสวยๆ จากไร่เหมือนจันทร์แห่งนี้นะคะ บรรยากาศรวมๆเนี่ย เดี๋ยวทุกคนอย่าลืมติดตาม อย่าลืมดูกันท้ายคลิปให้เปียด้วยนะ และอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะพาทุกๆคนไปกินไปเที่ยวกันค่ะ กลับบ้านก่อนนะคะ